ปีศาจแดงขอ 3 แต้มเพื่อโอกาสเข้ารอบ รีวิวก่อนเกมแมนยูไนเต็ดบุกเยือนอาตาลันตาและประเด็นที่น่าสนใจก่อนแข่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ครับกองทัพปีศาจแดงมีโปรแกรมบุกเยือนอาตาลันตาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 ซึ่งณตอนนี้ครับแมนยูไนเต็ดก็นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม F อยู่นะครับแข่งไป 3 เกมมีอยู่ 6 แต้ม ส่วนคู่แข่งของเรานะครับก็คืออาตาลันตาแข่งไป 3 เกมมีอยู่ 4 แต้ม และอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับบียาร์เรอัลจะเปิดบ้านพบกับยังบอยส์ซึ่งหากว่าบียาร์เรอัลดันเสมอกับยังบอยในแมตช์นี้ และกองทัพปีศาจแดงสามารถบุกไปชนะอาตาลันตาถึงถิ่นได้นะครับก็จะทำให้โอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์ของเราน่ะเปิดกว้างขึ้นมากเลยนะครับ ก่อนอื่นครับเรามาเช็ครายชื่อนักเตะของแมนยูไนเต็ดทั้ง 25 ราย ที่เดินทางมายังอิตาลีเกมบุกเยือนอาตาลันตาคืนนี้กันครับ นายทวารมี 3 รายนะครับประกอบไปด้วยดาบิดเดเกอา ดีนเฮนเดอร์สัน และก็ทอมฮีตันกองหลังประกอบไปด้วยเอริกบายี่ ดิโอโกดาโล แฮร์รี่แม็กไกวร์ ลุคชอ อเล็กซ์เตลลิส ราฟาเอลวาราน อารอนวานบิซากาส่วนกองกลางครับมีบรูโน่ fernandes เฟลด เจสซี่ลินการ์ด ควนมาตา เนมันยามาติช สกอตแม็กโทมิเน ปอลป็อกบา และก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับ ส่วนกองหน้านะครับประกอบไปด้วยอามัดดิอาโล เอดินสันคาวานี่ เมสันกรีนวูด อองโตนี่มาซิยาน มาคัสแรดฟอร์ด คริสเตียโนโรนัลโด และก็เจดอนซันโชครับ เรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของทางโอเลกุนาโซชาก่อนเกมกับอาตาลันตาถึงความพร้อม และก็ประเด็นที่น่าสนใจต่างๆก่อนเกมแมตช์นี้ครับ เริ่มที่ประเด็นแรกนะครับกับความพร้อมของทีม โดยโซชาก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า ก่อนแข่งทุกเกมแหละผมมักจะหวังว่าให้ทุกคนพร้อมลงสนาม และก่อนเกมกับอาตาลันตาคืนนี้ ผมโชคดีมากที่ทุกคนน่ะเป็นเช่นนั้น เราได้พอป็อกบากลับเข้ามาสู่ทีมอีกครั้ง และเราจะมีทางเลือกมากขึ้น ที่จะสร้างปัญหาให้กับคู่แข่ง ผมคิดว่าเราดูดีทีเดียวนะในช่วงฝึกซ้อมเมื่อเช้านี้ ทุกคนอยู่ที่นั่น มีบางคนที่มีปัญหานิดหน่อยตอนซ้อม แต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่อะไรนะ ต่อจากนั้นครับนักข่าวก็ได้พุ่งเป้าไปที่ประเด็นแผนการเล่น 3-4-1-2 ที่โอเล่กุนนาร์โซชาใช้ในเกมกับสเปอร์ที่ผ่านมา และก็ได้ถามโอเล่นะครับว่าเกมกับอาตาลันตาคืนนี้ทีมของเขาจะเล่นแผนเดิมหรือเปล่า ซึ่งโซชาได้ตอบคำถามนี้ว่า ผมไม่สามารถจะบอกแผนการเล่นหรือว่าแท็กติกให้กับคุณได้หรอกนะ แต่เรามีทีมที่สามารถเล่นได้หลากหลายแนวทางเลยล่ะ คุณไม่สามารถใส่แท็กติกหรือว่าระบบการเล่นอะไรก็ได้เลย แต่แน่นอนว่าเราได้เตรียมแท็กติกในเกมคืนนี้กันแล้วล่ะ ในเกมกับสเปอร์ที่ผ่านมามันเป็นเรื่องของนักเตะนะ และวิธีที่พวกเขาแสดงบทบาทของตัวเองออกมา นั่นคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างในเกมวันเสาร์ คุณภาพภายในทีมของเราน่ะผมเชื่อว่ามีความสำคัญมากกว่าระบบการเล่นด้วยซ้ำเรามาที่ประเด็นต่อไปนะครับกับเสียงวิจารณ์ณช่วงนี้ที่โอเลกุนนาโซชาโดนวิจารณ์รอบด้านไม่ว่าจะเป็นคุณภาพในการคุมทีมหรือว่าเรื่องความสามารถของเขาที่ดีพอจะคุมทีมระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่โดยโซชาที่ตอบคำถามถึงประเด็นนี้ว่าเสียงวิจารณ์ต่างๆทำให้คุณน่ะสงสัยในตัวเองได้หรือทำให้คุณสามารถยืนหยัดเพื่อตัวเองผมคิดว่าตัวเองสนุกกับเสียงวิจารณ์ต่างๆที่ถาโถมเข้ามาอยู่ณตอนนี้และผมเองก็เข้าใจถึงสิ่งที่พวกเขาวิจารณ์ออกมาเพราะเราทุกคนน่ะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปและมันก็เป็นงานของพวกเขาในการแสดงความเห็นเหล่านั้นส่วนเกมกับอาตาลันตาคืนนี้ผมรู้ดีว่ามันคือเกมสำคัญของเราอย่างมาก เรารู้ว่าเราจำเป็นต้องรักษาความต่อเนื่องเอาไว้ให้ได้แค่การชนะเกมเดียวมันคงไม่ได้มีความหมายหรือความสำคัญอะไรมากมาย แต่เกมในคืนนี้ต่างหากคือโอกาสสำคัญในการที่เราจะพิสูจน์ว่าเราสามารถรักษาความต่อเนื่องเอาไว้ได้ จากบทสัมภาษณ์ของโอเลกุน่าโซชานะครับเรามาฟังบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ fernandes ก่อนเกมกับอาตาลันตากันบ้างครับ ซึ่งทางบรูโน่นะครับก็เผยว่าต่อจากนี้เขาจะขอโฟกัสไปทีละเกมส่วนผลการแข่งที่ผ่านมาก็จะขอลืมมันเพราะกลายเป็นแค่อดีตไปแล้วโดยบรูโน่ fernandes ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าการแพ้กับลิเวอร์พูลที่ผ่านมาและชัยชนะของเราที่มีต่อสเปอร์ทั้ง2เกมเป็นอดีตไปแล้วและผมอยากจะขอโฟกัสในเกมคืนนี้กับอาตาลันตามากกว่าผมมองว่าการตอบสนองจากนักเตะทุกคนออกมาอย่างดีเยี่ยมเลยนะมันยากเสมอแหละในการรับมือกับความพ่ายแพ้กับคู่แข่งสำคัญอย่างลิเวอร์พูลพวกเราทราบดีว่าที่ทำให้แฟนบอลผิดหวังแต่มันก็แค่อดีตไปแล้วจากความพ่ายแพ้ในเกมกับลิเวอร์พูลพวกเราก็โฟกัสไปในเกมกับสเปอร์แต่ตอนนี้เราต้องลืมชัยชนะในแมตช์ดังกล่าวและคิดถึงสิ่งที่พวกเราสามารถทำได้ในเกมกับอาตาลันตาดีกว่า เรามาต่อที่พรีวิวก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นัดที่ 4 นะครับ ซึ่งแมนยูไนเต็ดจะต้องบุกไปเยือนอาตาลันตาที่อิตาลี โดยจะลงสนามแข่งเวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยนะครับ และถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง beIN Sport 1 นะครับ เรามาที่ความพร้อมก่อนเกมแมตช์นี้นะครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านอาตาลันตากันก่อน เกมนี้ยอดทีมแห่งแบกาโมนะครับจะขาดผู้เล่นตัวหลักถึง 5 ราย เริ่มจากเบเรตดิมซิตี้ โรบินโกเซน มาเตโอเปซินา ฮันส์ฮันเตบัว และก็กัปตันทีมอย่างราฟาเอลโตลอย ที่บาดเจ็บตั้งแต่ก่อนเกมแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เกมนี้เจอันปิเอโรกัสเปรินีกุนซือของอาตาลันตาครับยังพอมีข่าวดี เมื่อทางเมรี่เดมิราลและก็โคเซ่ลุยส์ปาโลมิโนทั้งคู่ต่างฟิตพอลงสนามช่วยอาตาลันตาในเกมคืนนี้ครับ มาที่ฝั่งกองทัพปีศาจแดงทีมเยือนบ้างนะครับ แมตช์นี้โอเลกุน่าโซชาไม่ได้ใส่ชื่อของวิกตอร์ลินเดเลิฟเดินทางมากับทีมแมตช์นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บระหว่างซ้อมทำให้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าโอเล่จะกลับมาเล่น 4-2-3-1 หรือเปล่า หรือว่าจะเล่น 3-4-1-2 เช่นเดิม เพราะว่าก็ยังมีเอริกบายี่อีกหนึ่งรายที่หนีไปกับทีมด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถขยับลุคชอเข้ามาเล่นในระบบ3เซนเตอร์แบ็กได้ และก็ส่งอเล็กซ์เตลลิสเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายแทน ส่วนในแผงมิดฟิลด์ก็จะได้พอล ป็อกบากลับมาด้วยนะครับ หลังจากเจ้าตัวติดโทษแบนในเกมพรีเมียร์ลีกกับสเปอร์เมื่อเสาร์ก่อน ทางด้านในรายที่เหลือนะครับก็ถือว่า full team เพราะว่ายังมีทั้งบรูโน่ fernandes เจดอนซานโช คริสเตียโนโรนัลโด เมสันกรีนวูด และก็มาคัสแรดฟอร์ดในการสร้างสรรค์เกมรุก ส่วนเรื่องของเกมรับก็ยังมีราเฟล วาราน และก็แฮร์รี่แม็กควายอยู่เช่นเดิมครับ เรามาต่อที่รายชื่อคาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงจากทางเว็บไซต์ WhoScored กันบ้างครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านอาตาลันตากันก่อนครับ ที่จะมาในระบบ 3-4-2-1 นายทวารเป็นมูโซ 3 กองหลังมีปาโลมิโน เดมิรัล และก็เดรูน สี่แดนกลางประกอบไปด้วยโจคิมเมเล่ เรโมฟลอยเลอร์ คูปไมเนอร์ และก็ดาวิเดซัปปาคอสตา 2 ตัวรุกจะใช้โจซิปอิลิซิส และก็มาริโอปาซาลิส ส่วนซูน่าตัวเป้าก็จะเป็นดูวานซาบาตาครับ มาดูฝั่งแมนยูไนเต็ดทีมเยือนกันบ้างนะครับ ทางเว็บไซต์ WhoScored ก็ยังมั่นใจว่าโอเล่จะใช้แผน 3-4-1-2 เช่นเดิมครับนายทวารเป็นดาบิดเดเกอา 3 กองหลังมีเอริกบายี่ ราฟาเอลวาราน และก็แฮร์รี่แม็กควายฟูลแบ็กสองข้างใช้ลุคชอ และก็อารอนวันบิซาก้าเหมือนเดิมนะครับ คู่มิดฟิลด์ตัวกลางจะเป็นปอล ป็อกบากับเฟร็ด ตัวรุกจะเป็นบรูโน่ fernandes และก็2ศูนย์หน้าจะใช้คริสเตียโนโรนัลโดกับมาคัสแรดฟอร์ดครับ ส่วนสกอร์ที่คาดการณ์จากทางเว็บไซต์ WhoScored นะครับแมนยูไนเต็ดจะบุกไปคว้าชัยชนะจากอาตาลันตาด้วยสกอร์2-1 ครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม